เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองกับอาลี ซิสโซโก้ นักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสคนใหม่ของสโมสรเมืองทองกันดีกว่านะครับ เขาจะมองความพร้อมของทีมเป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงคู่ต่อสู้ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในวันพรุ่งนี้ เขามองคู่ต่อสู้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของอาลีกันนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องฟ้องเลขาทีมเป็นคนช่วยแปลภาษาอังกฤษให้นะครับ
How about your preparation for yourself and what about the team before the game tomorrow?
Mm, I think uh, for myself is a good preparation. I come uh, since uh, one month now. Now I know all the players and uh, I'm used to come to the training center and uh, with the staff. So it's very good. And uh, I think the team, uh, we have uh, many new players, but uh, we had some time to work together. And uh, I think uh, we are physically and uh, mentally ready for start the league.
ก็ความพร้อมของตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขามาอยู่กับทีมได้เดือนกว่าแล้วครับเขาสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ ปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตที่กรุงเทพแล้วก็หลายๆอย่างเขาปรับตัวกับการฝึกซ้อมทุกอย่างได้เป็นไปตามระบบระเบียบแล้วก็ตัวเขาพร้อมมากๆสำหรับเกมแล้วก็สำหรับทีมเรามีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็มันไม่ใช่ประเด็นอะไรทุกคนมีการฝึกซ้อมที่ดีปรับตัวเข้าหากันทั้งในเรื่องของแท็กติกในสนามและนอกสนามทุกคนเป็นเป็นมิตรแล้วก็บรรยากาศภายในทีมตอนนี้ดีมากแล้วก็เขาเขาคิดว่าตอนนี้ทีมมีความพร้อมมากๆสำหรับการเปิดฤดูกาลข้างหน้าครับ What do you think about the Nakhon Ratchasima, the opponent?
Ah, I think it's a good team. They just uh, promote to the ThaiLeague. So I think they want to, to stay in the ThaiLeague. Uh, they will they will fight tomorrow. We had a game uh, two weeks ago, and uh, it was not an easy game. So we know that uh, in this league is all the games are difficult, and uh, we know that they will be with big motivation. But uh, as I said, we are we are ready for for any any team and uh, any fight.
ก็สำหรับนครราชสีมาเขาบอกว่าเป็นทีมที่ดีครับนครราชสีมาเป็นทีมแชมป์จากทีสองที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยแล้วก็โอเคเป็นทีมที่ดีแน่นอนเราเพิ่งมีเกมเจอกันจากเกม charity เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็เขาจะใช้แรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนในวันพรุ่งนี้เพื่อเราเพื่อให้เราคว้าสามคะแนนได้แล้วก็โอเคที่เขาอย่างบอกไปก่อนนี้ก็คือทุกคนมีความพร้อมมากๆในตอนนี้แล้วก็เราจะเปิดฤดูกาลให้ดีที่สุดในวันพรุ่งนี้ครับ
Oh, uh, thank you. It's the first of many games, so we will need the, the support of all the fans who come to the stadium, uh, all the fans uh, who are uh, looking on the T V, and uh, with the with together we could uh, do some uh, good things. And uh, so thank you for the support again, and uh, I see you tomorrow.
ก็เขาขอบคุณแฟนๆบอลทุกคนที่สนับสนุนทีมมาตลอด แล้วก็อยากให้ทุกคนพรุ่งนี้มาเจอกันที่สนามเยอะๆครับ หรือว่าใครไม่ได้มาก็ติดตามทางทีวีถ่ายทอดสดก็ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงใจให้กับทีมมาตลอด แล้วก็หวังว่าเจอกันพรุ่งนี้ที่สนามครับ